ทีนี้ผมก็จะมาเปิดครับ เปิดกล่องครับ กล่องที่เอา โทเค็นของ ดัน damage มาแลกครับ ว่าจะได้หินอะไรบ้างนะ บอกขี้เกียจไปซื้อดันกิวแล้ว เออไม่ใช่ดันกิวสิเฮ้ย ดัน damage แล้วซื้อทีละท้องอัน แล้วก็เลยแลกมาเปิดดีกว่า100กล่อง ถ้ามาสัก90อัน ถือว่าเจ๊งเลยนะ หวังผมก็หวังหินขาวขาวบวกในเกาะ เยอะเจาะขาวสิเอ้ย หินขาวได้ไงโอ้ยมีที่ไหนหินขาวในเกาะนี่ เจาะขาวเจาะแดงนี่ได้ ผมก็เปิดดีกว่าครับเปิดทีละ10กล่องนะ เปิดเลย10กล่อง10กล่องแรก เจาะมีเดียม10กล่องแรกเจาะมีเดียมมา10กล่องที่2โอ้โหดันกิวล้วนเลยดัน damage ล้วนเลย10กล่องที่3 10กล่องที่3เจาะมีเดียม2เม็ด10กล่องที่4 10กล่องที่4โอ้เจาะโลมาอีกแล้ว10กล่องที่5เจาะโลมาอีกแล้ว เจาะโลมาบ่อยๆเนาะ10กล่อง ที่6เจาะมีเดียมมาอีกแล้ว10กล่องที่7เจาะโลมาอีกแล้วโอ้มาบ่อยจังเลยก่อเจาะโลนี่10กล่องที่8มา โอ้มีเดียมโลมาบ่อยๆเนาะ10กล่องที่9โอ้โห เฮ้ย จอแดงจอขาวไปเนี่ยกล่องเนี่ย 95แล้ว โอ้ย ทีนี้5กล่องสุดท้ายแล้วเปิดทีละกล่องดีกว่า5กล่องสุดท้าย เจาะโลมาอีก96 97โอ้โห เฮ้ย97ละ98โอ้โห99มาจะไหมจะมาไหมจอขาวจอแดงนี่100โอ้โห โอ้โห กี่ดอกก็ไม่รู้นะ ได้ประมาณ78ดอกครับ เดี๋ยวใช่ไหมได้78ดอกไหม ทั้งหมดแสดงว่า80ดอกโอ้80ดอก ส่วน เจาะโลได้17เม็ดครับ เจาะมีเดียม5เม็ด มันก็ได้อยู่นะ แล้วเจาะโลออกเยอะมากเลยเจาะโล17เม็ดเนี่ย เจาะมีเดียม5เม็ดที่เหลือก็78ดอกครับโอ้โหดัน damage ลงจนขี้เกียจลงเลย งั้นผมก็ขอตัวเดียวครับผม จบคลิปในการมาเปิด ดัน damage ไม่แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม โอ้โหอย่าบอกว่าเจ๊งเลย ไม่ก็ไม่รู้นะว่าเจ๊ง <laughs> โอ้เจ๊งแน่ๆแหละ ดอกตั้งเยอะนะ ไอ้เจ้าโดเจ้ามีเดียม ไม่ไหว ไปละ